สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะสาธิตวิธีการใช้โปรแกรม Torque Pro ร่วมกับปลั๊ก OBD เนี่ยเพื่อเช็คดูว่า ไฟเตือนตัวไฟเตือนเครื่องยนต์ตรงหน้าปัดเนี่ยมันสาเหตุเกิดจากอะไร แล้วก็แก้ไขยังไง แล้วก็วิธีเคลียร์ ไฟเตือนของมันนะครับ เมื่อเราแก้ไข ข้อผิดพลาดของเครื่องยนต์เราเสร็จเรียบร้อยละ ก่อนอื่นเนี่ยเราก็ต้องเข้ามาตรงในนี้ก่อน เข้าตรงส่วนนี้นะครับ for code แล้วก็กดรูปแว่นขยาย ครับ ตัวที่ขึ้นมาเนี่ยก็คือมันจะเป็น โค้ดเป็น error code ที่มันอ่านเจอนะครับ มันบอกว่าเป็น error code หมายเลข P0113 intake air temperature circuit high input ถ้าหากว่าอยากรู้ว่ารายละเอียดของมันคืออะไรเนี่ย ก็ กดเข้าไปที่ ตรงรายการตัวนี้แล้วกด Web Lookup ครับมันจะพาเราไปหน้าเว็บที่เกี่ยวกับ รายละเอียดเกี่ยวกับ error code ตัวนี้นะครับ ว่ามันสาเหตุเกิดจากอะไรวิธีการแก้ไขทำยังไง เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ต้องใช้ทักษะในเรื่องภาษาอังกฤษหน่อยหนึ่งในการวิเคราะห์ข้อมูลตรงนี้ เมื่อเราทำการแก้ไข ตัว ตามที่ข้อมูลที่ได้มาเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็คือเมื่อสตาร์ทเครื่องแล้วไฟเตือนตัวเนี้ยมันก็จะยังขึ้นโชว์อยู่นะครับ แล้วก็พอerror code ตัวเดิมยังอยู่ ทีเนี้ยเมื่อเราก็ต้องการที่จะลบข้อมูลพวกนี้ให้มันหายไป ถ้าเป็นปัญหาเล็กๆบางทีเนี่ยเราก็ไม่จำเป็นต้องแก้ไขอะไรสามารถเคลียร์ได้เลยนะครับ เข้าไปตรงนี้นะครับ มุมขวาบนตรงที่เป็นรูป3จุด แล้วก็กดตรงนี้ clear fault on ECU ครับ สังเกตไฟเตือนตรงนี้นะครับ ก็หลังจากที่ผมกดโอเคตรงนี้แล้วเนี่ย เดี๋ยวมันก็จะหายไป เนี่ยครับ หายไปเรียบร้อยละ ไม่มีแล้วนะครับ ไฟเตือน แล้วก็รอให้มันเคลียร์จนครบ 100% เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยละ สำหรับรีวิวคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ